Hello, welcome to Living the Dream Channel by พี่โนรานะคะ น้องๆ คะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นแอร์โฮสเตสและสจ๊วตนะคะสำหรับพี่ตอนนั้นก็คือพี่ค่อนข้างแบบยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรตอนที่พี่จบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง แรงบันดาลใจของพี่ก็คือเรื่องเงินค่ะ ฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยพี่โนราบ้าเงินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงไปตรงมานะคะน้องๆ ตอนนั้นพี่แบบเป็นน้องคนสุดท้อง แล้วก็พี่ค่อนข้างเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมาก เพราะว่าทุกคนจะ spoil พี่มาก เพราะฉะนั้นเวลาเราออกมาแล้วก็ต้องยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองเนี่ยเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ พี่มองว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยสามารถต่อยอดให้กับน้องๆ ในการสร้างธุรกิจของตัวเอง เพราะว่าเงินเดือนส่วนใหญ่ของแอร์เนี่ยก็จะตกอยู่ที่แสนต้นๆ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการบินระยะไกลๆ เงินเดือนก็จะมากกว่าแสนต้นๆ อีกค่ะน้องๆ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นอกจากเรื่องเงินแล้วเราต้องพัฒนา skill ของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษ TOEIC หรือว่าปรับบุคลิกภาพ 3 สิ่งนี้ถ้าน้องๆ อยากจะได้เงินเดือนหลักแสน เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะพี่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ในแนวไหนในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินการได้เที่ยวทั่วโลกได้ตั๋วฟรี อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าน้องๆ ยังขาด 3 skill นี้น้องๆ น้องๆ จะต้องฝึกให้ตัวเองเกิดความชำนาญ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดพี่เชื่อว่าคู่แข่งจะมากแค่ไหนหรือว่า เราจะพัฒนาตัวเองได้ไกลแค่ไหนนั้นน่ะน้องๆ สามารถไปท้าดวลกันที่สนามสอบแข่งได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ เนี่ยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าให้ทางสถาบันช่วยเหลือนะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลย หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมทางเว็บไซต์แล้วก็ inbox มาหาเราได้ตลอดเลยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ